ท้าคุณกิรัตน์พันเพชรเลยว่า แน่จริงตรวจสอบไหมล่ะตั้งแต่สมัยเจ้านายคุณเนี่ยตั้ง PCT ขึ้นมาตั้งกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ขึ้นมา แล้วไปถามว่าไอ้ PCT เนี่ยมีการอายัดบัญชีผู้ต้องหากี่หมื่นบัญชี นะผมฝากคุณกิรัตน์พันเพชรว่า ทุกเรื่องที่ผมพูดนะครับนะ เอาไว้สัปดาห์หน้า นะ ผมจะมาชำแหละคุณกิรัตน์พันเพชร แบบ จริงๆจังๆเลย นะ วันนี้เนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติขาดรองผบ.ตร.ไปทั้งสองคน คุณกิรัตน์พันเพชรไม่ยอมแต่งตั้งรองผบ.ตร.เพิ่ม มันก็แปลกแล้ว การจัดซื้อจัดจ้าง ก็เริ่มจะมามากขึ้น เริ่มเนี่ย 1.8 พันล้าน เดี๋ยวจะมีรถเช่านะพี่น้องประชาชนผมมาข้อมูลวงในผมแม่นอยู่แล้ว เดี๋ยวจะมีการเช่ารถต่อสัญญาเช่ารถเนี่ยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั่วประเทศ มูลค่าไม่รู้เท่าไหร่แต่ผมรู้ว่า คนที่ได้ประโยชน์คือนรต.รุ่น 42 ดังนั้นเนี่ย ท้าคุณกิรัตน์พันเพชรเลยว่า แน่จริงตรวจสอบไหมล่ะตั้งแต่สมัยเจ้านายคุณเนี่ยตั้ง PCT ขึ้นมาตั้งกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ขึ้นมา แล้วไปถามว่าไอ้ PCT เนี่ยมีการอายัดบัญชีผู้ต้องหากี่หมื่นบัญชี นะ แล้วก็ไซเบอร์เนี่ยมีการอายัดบัญชีเนี่ย สมัยซุปเปอร์แจงเนี่ย กี่หมื่นบัญชี และมีการเอา 70-30 จริงไหมเอา 60-40 จริงไหมเอา 50-50 จริงไหมคุณกิรัตน์พันเพชรกล้าตั้งกรรมการสอบไหมเพื่อนคุณทั้งนั้นลูกน้องคุณทั้งนั้นกล้าไหมไอ้เม่นดำก็ลูกน้องคุณเม่นขาวก็ลูกน้องคุณ ซุปเปอร์แจงก็เพื่อนคุณ กล้าไหมคุณกิรัตน์พันเพชร ไอ้ชุด PCT เนี่ย5หน่วยเนี่ยคุณกล้าไหมสมัยเจ้านายคุณ กล้าเปล่า นะคุณกล้าไหม ถ้าคุณบอกว่าให้ทั่วประเทศมึงห้ามมีนะ บ่อนการพนันมึงห้ามมีอบายมุขเนี่ยมึงกล้าตั้งไหมเนี่ยถามว่าคุณกิรัตน์พันเพชรคุณกล้าตั้งไหมเนี่ยไอ้ชุดคณะกรรมการแห่งชาติเนี่ย สิ่งที่ผมจะเปิดเนี่ย ผมจะเปิดแล้วจะต้องมีการปฏิรูปตำรวจครั้งใหญ่ทั่วประเทศ ตั้งแต่มีการซื้อขายตำแหน่งข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ ตั้งแต่มีการทุจริตคอร์รัปชันของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั่วประเทศ โดยมีภาพมีหลักฐาน มีเงิน จำนวนมากให้ดูใครที่เป็นคนเอาเงินใส่ซองแล้วเขียนชื่อตัวเองใส่มือชี้แจงด้วยว่ามึงเอาเงินมาให้ นายพลตำรวจเนี่ยเป็นค่าอะไร มึงต้องชี้แจงนะ ว่าเงินที่มึงใส่ซองมาเนี่ย นะ แล้วมีชื่อเนี่ย เป็นค่าอะไร นะเป็นค่าอะไรมึงต้องเปิดด้วยนะ ผมบอกก่อนว่า มึงต้องเปิดด้วยนะว่าเป็นเงินค่าอะไรที่มึงใส่ซองมาเนี่ยแต่ละคน คือของจริงอ่ะไม่ใช่ของเก๊นะ ผมต้องบอกว่า คุณอย่าคิดว่าไม่มีใครรู้นะ สิ่งต่างเหล่านี้ผมอยากจะบอกว่า ตำรวจนะครับ ทุจริตกันมานาน นะ เพียงแต่ว่า ไม่มีใครอยากจะพูดหรอก นะ ผมไม่ดู เงินทั้งนั้น เราเปิดเรามีหลักฐานหมด มีเงินสดจำนวนเป็นพันล้าน เราไม่ใช่แบบ ไม่มีข้อมูล แต่เราทำเนี่ย เราทำแบบละเอียดรู้จักไหมเราทำแบบละเอียด นะ ผมถึงบอกว่า อะไรก็แล้วแต่ นะครับไม่มีทางเกินโคนันเมืองไทย ผมทำเพื่อประโยชน์สาธารณะจริงๆผมทำเพื่อประชาชนจริงๆนะสิ่งที่มาฟ้องผมไม่ว่าจะเป็นใครฟ้องผมก็แล้วแต่ ถ้าผมติดคุกผมก็ต้องยอมรับสภาพ นะครับ ก็ถือว่าเวรกรรมผม นาไปติดคุกตอนแก่เพราะว่าคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา แต่ถ้าไม่มีอัจฉริยะจะมีใครกล้าเปิดโปงไหมพวกนายพลทั้งหลายพวกอธิบดีทั้งหลายแหละที่มีการทุจริตคอร์รัปชันผมว่าไม่มีใครกล้าเปิดหรอกในประเทศไทยเพราะหนึ่งทุกคนก็กลัวตายสองทุกคนรักครอบครัวแต่ผมสละชีวิตเพื่อแผ่นดินไปแล้วในการสละร่างกายให้กับโรงพยาบาลสละอวัยวะให้กับ สภากาชาดไทยไปแล้ว วันนี้ครอบครัวผมเขารับได้แล้วถ้าอะไรจะเกิดขึ้น อยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่า รถสายตรวจเนี่ยจอดทุกโรงพักเนี่ยทั่วประเทศไม่รู้กี่หมื่นคัน คุณกิติรัตน์พันเพชรตอบผมสิครับว่าไม่จริง รถสายตรวจจอดอยู่ทั่วโรงพักทั่วประเทศ ไม่มีเงินเติมน้ำมันไปทำงานแล้วพนักงานชุด20สายตรวจ ก็มีปริมาณจาก5ชุดเหลืออยู่2ชุดหรือ3ชุด หายไปเกินครึ่ง ทั่วประเทศจริงหรือไม่จริงคุณกิติรัตน์พันเพชรตอบผมหน่อย ตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับพลเอกลอยเงไฟโรจน์ถูกย้ายไปอยู่สมชนะครับไปทำงานที่สมช บิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพาน ถูกย้ายไปเป็น สำนักนายก ปัจจุบันนี้ให้ออกจากราชการ ถ้ากับรองผบ.ตร.หายไป2คน คุณกิติรัตน์พันเพชรไม่เคยคิดที่จะแต่งตั้งตำรวจขึ้นมาเป็นแคนดิเดตในการเป็น รองผบ.ตร.
เพราะกลัวเขาจะมาเป็นคู่แข่งในการ เป็นตำแหน่งผบ.ตร.หรือเปล่าครับถึงไม่กล้าแต่งตั้งใครขึ้นมาเป็นรักษาการรองผบ.ตร.คุณไม่คิดที่จะเข้ากฎกตร.เลยว่าจะมีการเสนอรองผบ.ตร.ที่หายไป2คนเพื่อมาทดแทน2คนที่เหลือ เพราะปัจจุบันตอนนี้เหลือ3คน มีคุณไกรบุญมีคุณธนาชูวงศ์เหลือ3คนที่เป็นแคนดิเดตในการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มือที่3ในการวางแผนยึดอำนาจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เขาวางอยู่แล้วว่าคนที่จะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันในอนาคตข้างหน้าก็คือคุณกิติรัตน์พันเพชร ซึ่งเป็นเด็กของเขาอยู่แล้ว การที่คุณกิติรัตน์พันเพชรเป็นร่างทรงของใครใครก็รู้ในวงการตำรวจ ถามว่าคุณกิติรัตน์พันเพชรเนี่ย บริหารราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจ200,000 นายเนี่ย คุณทำได้จริงเหรอ คุณจะหางบประมาณจากไหนมาให้ตำรวจทั่วประเทศคุณบอกวันนี้คุณใช้วาทกรรมว่าเราทุกคนจะต้องมาช่วยกันสร้างภาพลักษณ์ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่คุณไปดูสังคมออนไลน์สิครับว่าตำรวจนครปฐม8คน ไปรีดไถเงิน นะครับแม่ค้าไก่ จับแรงงานต่างด้าว นะครับมีตำรวจในโรงพักนครปฐมเอาข้อมูลไปให้ ผู้เสียหายที่ถูกรีดเงิน จำนวน 200,000 ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด วันนี้ผู้การจังหวัดนครปฐมต้องให้ตำรวจ8นายออกจากราชการ ภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มันจะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตำรวจทุกคนไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาทำงาน ต้องใช้วิธีตีไก่ หรือทำวิธีคือเอาเงินนอกระบบมาทำงานตามที่นายสั่ง นายไม่รู้หรอกมึงจะจับอะไรก็แล้วแต่วันนี้มึงต้องจับนกเอี้ยงให้กูได้นะเป็นคดีปตสของภาคแต่ละภาคก็มีการสั่งมาตามโรงพักต่างๆว่า พวกมึงต้องไปจับนกเอี้ยงให้ได้เดือนละกี่คดีถ้ามึงจับนกเอี้ยงไม่ได้ให้มึงไปจับนกหัวจุก ให้ได้กี่ตัวกี่คดี เขาเรียกว่าคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมึงตั้งเป้ามาตลอดโดยตล.ตั้งให้มีการจับอาวุธปืนตั้งให้มีการจับยาเสพติด ผมถามว่าวันนี้ยาบ้า5 เม็ดคุณไปดูสิครับว่าตำรวจเนี่ย ขับรถไปจับคนที่ ข้าง สุดท้ายแย่งพวงมาลัยตำรวจเสียชีวิต นะครับล่าสุดเนี่ย รถกระบะคว่ำตำรวจเสียชีวิต บาดเจ็บอีก ไอ้คนที่วิกลจริตก็ ทำให้ตำรวจตายก็บาดเจ็บด้วย มันเกิดจากยาบ้า5 เม็ดไหม มันเกิดจากผู้ป่วยเป็นผู้เสพไหม เนี่ยไอ้ผู้เสพเป็นผู้ป่วยที่คุณคิดมาโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย นะเสนอ5 เม็ดเนี่ย วันนี้คนติดยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมือง สมแล้วที่ถูกปลดออกจากเนี่ยที่จะถูกมีการโยกย้ายออกจาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะที่จะมีการปรับครม.เร็วๆนี้ผมบอกว่าเหมาะสมแล้วที่จะมีการปรับครม.แล้วเอาออกไปจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเสนอได้อย่างไงยาบ้า5 เม็ด เป็นผู้ป่วยเป็นผู้เสพ วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคุณกิรัตน์พันเพชร แม้แต่ตำแหน่งรองผบ.ตร.คุณก็ไม่กล้าแต่งตั้งคุณก็ไม่ยอมแต่งตั้งเพราะคุณกักไว้เพื่อให้คุณได้เป็นเป้าหมายคือเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเบอร์หนึ่งของเมืองไทยในอนาคตข้างหน้าอีก2 ปี คุณเกษียณอายุราชการปี 69 ตอนนี้คุณก็ได้เป็นแล้วสมใจคุณที่คุณได้เป็นโดยรักษาการแล้ว นะครับผมเชื่อว่าบิ๊กต่อไม่ได้กลับแล้ว จนกระทั่งเกษียณอายุราชการบิ๊กโจ๊กก็ถูกให้ออกราชการไปแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีนะครับการยื่นเสนอให้มีการโปรดเกล้าตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อต้องหาคดีอาญาจะต้องมีเสนอโปรดเกล้าให้มีการนะครับ ไล่ออกจากราชการ ที่น้องประชาชนคนในประเทศ กระบวนการเหล่านี้เขาเรียกว่ากระบวนการ EAB ทำขึ้นมาเพื่อต้องการ เอา PCT กลับคืนมาเพราะว่า PCT เนี่ย พอเป็นยุคพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลพลเอกลอยอิงคไพโรจน์ ไม่ต้องการให้มีชุดเฉพาะเก็บเพราะมันเก็บมาอย่างยาวนาน เพราะว่ามันมีการอายัดบัญชีแล้วเป็นการ70 30 60 40 50 50วันนี้พอ พี่ลอยไม่ให้มีชุดเฉพาะเก็บ ยุบ PCT ทิ้งแต่ว่าให้องค์กรอยู่เหมือนเดิมก็คือชุดทำงานของ PCT ที่เป็นฝ่ายบริหารอยู่เหมือนเดิมแต่ชุดเฉพาะเก็บยกเลิก ถามว่าวันนี้คุณกิรัตน์ ปานเพชรตำรวจ 4,000 กว่านายที่จอห์นวิกต่ออยู่เนี่ยเขาย้ายกลับไปตามหน่วยต่างๆเนี่ยคุณทำหรือยัง 2การจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย วันนี้คุณไม่ให้ ต่อศักดิ์สุวิมลกลับมาเนี่ย นะตามเป้าหมายของพวกคุณเนี่ย ก็เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการ เซ็นสัญญารถเช่ากับนรต.รุ่น 42 ใช่หรือไม่ รถที่จะมีการเปลี่ยนจาก น้ำมันเป็นรถไฟฟ้าที่มีโครงการจะมีการเช่า ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง สัญญาหรือเปล่าคุณปิรัตน์ ปานเพชร เพราะอันนี้มันทำให้คนเสียประโยชน์เยอะ การที่จะมีโครงการจัดซื้อจัดจ้างไบโอเมตริก เนื่องจากว่าของเก่าเนี่ย นะครับรุ่นเก่ามันดีแต่ว่า memory มันเต็มเพราะคนเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเยอะ biometric จึงไม่สามารถรองรับเขาเรียกว่า manual ในการรองรับข้อมูลไม่เพียงพอจึงมีโครงการที่จะมีการจัดซื้อใหม่ biometric มันคือเงินทั้งนั้นแหละครับพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนลองเอารถมอเตอร์ไซค์คันที่ผมบอกเมื่อกี้130,000อะ ลองไปให้ร้านมอเตอร์ไซค์ที่ไหนก็ได้มาเทียบกับ งบประมาณ 1.8 พันล้านว่าราคาบวกกี่เปอร์เซ็นต์ดีกว่า นะครับ ผมต้องบอกว่า ถ้ารู้จริงต้องรู้แบบผมนะ ผมจะบอกว่า การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมามีการซื้อขายตำแหน่งตำรวจกันอย่างทั่วประเทศนะครับมีคนได้เงินการซื้อขายตำแหน่งเนี่ยทั่วประเทศจำนวนมาก นับเป็นพันล้านบาท ไปถามตำรวจทุกคนนะครับมีใครไม่จ่ายเงินซื้อตำแหน่งมาบ้าง ซื้อทั้งนั้นแหละครับแต่ว่าจะจ่ายเงินก้อนหรือว่าจ่ายรายเดือน ไม่มีใครไม่ซื้อหรอกอย่ามาพูดนะครับว่าไม่มีการซื้อขายตำแหน่งวันนี้ทุกคนตำรวจทุกคนแม่งแดกเจทั้งประเทศ วันนี้ตำรวจทุกคนต้องกินผัก เพราะว่าหมูเห็ดเป็ดไก่ไม่มีแล้วหนึ่งโครงการของคุณกิตติรัตน์ ปานเพชรห้ามมีบ่อนการพนันทั่วประเทศห้ามมีอบายมุขทั่วประเทศ ต้องจับผับที่มีเด็กวัยรุ่นเข้าไปเที่ยวต้องจับผับที่มียาเสพติด